เช้านี้นะครับผมอยู่ที่สะหวันนะเขตนะครับ แล้วผมก็จะมาทานร้านอาหารนะฮะซึ่งร้านนี้ค่อนข้างที่จะดูแบบ น่าสนใจนะ อยู่แคมป์ของเลยครับ แต่ผมมาเห็น โลโก้อันนี้ คือซินดาด by ลาวเดิมอ่ะคือคราวที่แล้วเนี่ยผมอ่ะเคยมากินซินดาดนะฮะอยู่ที่หลวงพระบางที่สะหวันนะเขตเนี่ยก็มีร้านซินดาดอยู่ด้วยอ่ะ by ลาวเดิมอ่ะยังอยู่ที่นี่ด้วยอะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ เย็นนี้เราอาจจะแบบแวะมานะ แต่ว่าตอนนี้ผมขอกินข้าวเช้าก่อนแล้วกัน แล้วผมก็มาเห็นเนี่ยห้องอาหารลาวเดิมก็อยู่ในนี้นะ Annie and B Bakery ก็อยู่ในนี้ The River Cafe Bar ผมว่าอันนี้นะ มีความรู้สึกว่าเช้ากลางวันเย็นอยู่ตรงนี้หมดเลยนะ ผมสนใจอันนี้แหละ The Annie and B Bakery เพราะว่า เบาๆนะ ตอนเช้าๆ เราไปทานข้าวกันก่อนดีกว่า ตึกนี้สวยเลยอ่ะ อ๋อ ร้านลาวเดิมอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็ Annie and อยู่ข้างหลัง อ๋อ คือตึกนี้เนี่ยมี3ร้าน4ร้านเลยใช่ไหม ผมไม่แน่ใจ ผมลองดูนะ นี่ไง ร้านลาวเดิม จริง ๆ ด้วย ก็เดี๋ยวตอนเที่ยงๆ ลองแวะมาดูแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมอยากได้อาหารเช้าไง น่าสนใจครับร้านนี้ลองเข้าไปดู สบายดี สบายดี สวัสดีครับ
สบายดีเนาะ
อ๋อสบายดี
อ๋อ เคยเห็นในรายการไทย ลาว together เนาะ
ใช่แล้วสบายดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่สะหวันนะเขตเจ้า
อ๋อ ร้านนี้น่ารักมากเลยนะ คุณลองดูเด็
เจ้าเจ้า
อยากมาทานอาหารเช้าอ่ะ
เจ้ายินดีเจ้า
นี่เดี๋ยวก่อนนะ ผมเห็นโลโก้ลาวเดิม เห็นข้างหน้า เห็นซินดาดและเห็นร้านเนี้ย เป็นเจ้าของเดียวกันปะ
แม่นแล้วเจ้า
อ๋อเหรอ ตึกนี้ทั้งตึกคือเจ้าเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
<laughs> ขอบใจหลาย
รอตัวนี้รอตัว
ส่วนหลายแฟนเขาติดตามอ้ายตลอดเลย
อ๋อขอบใจหลาย
แสดงว่าทุกคนฮู้เพจไทย ลาว together แล้ว
โอ้แสดงว่า
โอ้แสดงว่า popular
ขนมร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
popular
<laughs> ร้านนี้เก๋ดีเหมือนกันนะครับ ดูเขาทำกันสดๆเลยนะ ทำให้เห็นกันเลยอะผมขอแอบเข้าไปส่องได้ไหม <laughs> เออจริงด้วยน่ากินอ่ะอ๋อทำกันสดๆเลยคุณ น่ากินมากอ่ะ
นี่แม่นเมนูหลักของร้านแม่นข้าวปุ้นน้ำปลาหมู
โอ้ดูจัดขนาดนี้เลยเหรออาหารเช้า <laughs> ขอบใจหลาย
เจ้า
โอ้น่าทานมากเลย ข้าวปุ้นน่ะจริงๆแล้วคือขนมจีนนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำยานะแต่ผมมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นน้ำยาเนี่ยคล้ายๆกับที่เมืองไทยหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นสูตรของเขานะครับของที่ร้านนี้ครับ แต่ว่าเครื่องเคียงอ่ะสุดยอดเลยฮะครบมากๆเลย รสชาติแปลกมากเลยคุณ คือคล้ายๆน้ำยาคล้ายๆขนมจีนน้ำยาแต่ว่า มีรสชาติอะไรบางอย่างแอบแฝงไว้เต็มไปหมดเลยอ่ะคือ องค์รวมอ่ะอร่อยมากจริงๆรสเข้มข้นมาก ขอแนะนำเลยนะครับให้ใส่ผักเข้าไปเยอะนะครับแล้วก็ข้าวปุ้นเนี่ย ใส่เข้าไปอีกครับเพราะรสชาติเนี่ยเข้มมากๆ
ผมเตรียมเค้กให้คุณน้องไปชิมสามตัวนี้ครับผม
โอ้โหน่ากินมากเลยคืออะไรเนี่ย
ตัวนี้คือทีรามิสุเค้กครับ
อ๋อนี่คือทารามิสุ
ทีรามิสุ
ทีรามิสุครับ อันเนี้ย
mango cheesecake ครับ
ครับแล้วผมจะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> นะทำทีเดียวสามอัน
ก็ให้ลองชิมดูครับ
อ๋อขอบคุณมากเลย
ตัวนี้เป็น fudge บราวนี่ครับ
ฝัดบราวนี่
ครับผม ลองชิมรสชาติว่าจะเป็นยังไงครับ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยครับ
ของที่ร้านนี้ครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆเลยฮะขอใส่กล่องได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้นะข้าวปุ้นก็ชามใหญ่มากเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ครับ
ไปแล้วนะครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณมากครับ <laughs> ครับขอบคุณมากอร่อยมากๆเลยครับ
โอกาสหลังเชิญใหม่เด้อ
<laughs> ฮ่าอร่อยมากๆเลยฮะ
บ่แม่นแล้ว
เชฟสบายดีสวัสดีครับอาหารอร่อยมาก
อ๋อสบายดีเนาะไอ้น้องสิไปไสต่อ
เดี๋ยวว่าจะไปเดินเล่นในเมืองอะฮะ
เจ้าแล้วตอนเที่ยงเดะสิไปกินข้าวอยู่ไส
ครับ อ๋ออยากบางทีอาจจะแวะมาที่ร้านเราเดิมเพราะตั้งใจตอนแรกว่าจะมากินตอน
อ๋อ
ที่ร้านเราเดิมอยู่แล้ว
ยินดีเพิ่นอยากให้มาชิมอาหารลาวแหน่เพราะอาหารลาวสะหวันนะเขตรสชาติจะแตกต่างจากลาวใต้ลาวเหนือเพราะเราเป็นลาวกลางเจ้า
อ๋อ อะฮะ อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
เจ้า
อ๋อแสดงว่าแตกต่างจากที่นครหลวงเวียงจันทน์กับที่หลวงพระบาง
โดยแม่นแล้วรสชาติของเราจะแบบเป็นลาวกลางก็คือกลางๆบ่เผ็ดหลายบ่เค็มหลายจั่ง
อ๋อ โอเคครับ ตั้งใจจะมาชิมอยู่แล้วยังไงก็ต้องมา
โดยยินดีอ้ายยินดี
<laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวผมขอไปเที่ยวก่อนแล้วกัน
โดยยินดี
ครับผมขอบคุณครับ ก็เมื่อเช้านี้นะครับผมแอบมาทานคนเดียวนะอันนี้แอนเดียวตอนเที่ยงนี้นะครับพี่ตีกับน้องลี่นะเรามาทานด้วยกันนะฮะเราจะมาดูซิว่าจริงๆแล้วผมเคยทานร้านลาวเดิมเนี่ยที่หลวงพระบางแล้วก็นครหลวงเวียงจันทน์ เลยอยากจะมาลองดูว่าลาวเดิมที่สะหวันนะเขตเนี่ย จะเป็นยังไง
สบายดีและยินดีต้อนรับสู่ห้องอาหารลาวเดิมสาขาสะหวันนะเขต
สวัสดีครับเชฟ มาตามสัญญาครับ
เจ้ามื้อนี้เชฟนำเสนออันอาหารลาวก็คือสลัดลาวเนาะแล้วก็มีอ่อไก่ใส่หวายแล้วก็มีออเดิร์ฟลาวเดิม
อ่า
แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คืออันน่ะก้อยปลาเคิงซึ่งเป็นปลาแม่น้ำโขงใกล้ๆเรานี่เนาะเราได้มา
อ่า
ฉะนั้นอยากให้ลูกค้าได้ ลิ้มลองเบิ่งว่าอาหารเราสิเป็นจั่งใดแซ่บบ่
ครับ อ่า
สมคำร่ำลือบ่โดย
นี่เลยผมเลยเอาพี่ตีกับน้องลี่มาเนี่ยมาชิมดูซิว่าแตกต่างยังไง
โดย
นั่นสิ
แต่รสชาติมันก็จะแบบโดดเด่นในเรื่องวัตถุดิบคือเราใช้วัตถุดิบที่ว่าสดใหม่ทุกมื้อเนาะ
ครับ
ลองชิมเลยอ้าย
แบบว่า สำหรับ ทุกมื้อจะต้องมีสลัดเนาะแต่ว่าสลัดแต่ละภาคอ่ะ
บ่คือกันเนาะ
บ่คือกันมา
บ่คือกัน
แต่ ดูน้ำราดปลาหมึกกัน ไม่ใช่ปลาตองอีกแบบหนึ่ง มื้อเมื่อกี้นะครับก็คือมีก้อยปลาเคิงนะฮะปลาเคิงก็คือปลาคังนั่นเองนะฮะ ก็อยู่ที่100,000 กีบนะเมื่อกี้คือก้อยปลาเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ200 บาทนะผมว่าราคานี้โอเคเลยนะ กับเมื่อกี้นะฮะอ่อมไก่ใส่หวายนะฮะที่เป็นชามๆนะฮะอยู่ที่ 70,000 ก็ประมาณ100กว่าบาทนะ120 130 บาท อีกอันนึงคือเป็นสลัดอยู่ที่ 60,000 กีบนั่นคือ100กับ10 บาท120 บาทอ่ะผมว่าถือว่าราคาโอเคเลยนะกับสถานที่และอาหารอย่างนี้นะฮะคือข้างนอกอาจจะดูแบบหรูหรานะจริงๆแล้วลาวเดิมเนี่ยดูแล้วเนี่ยเป็นร้านที่หรูหราเนาะแต่ว่า รวมๆแล้วเนี่ยราคาเอาจริงๆอยู่ที่ประมาณ700 บาทคุณเมื่อกี้4อย่างมีข้าวเหนียวมีทุกอย่างนะประมาณ700 บาทผมว่าราคานี้โอเคเลยครับถูกเลยผมเข้ามาที่ River Bar นะครับวันนี้ผมจะมาทานอาหารเย็นนะฮะแล้วเมื่อกลางวันเนี่ยผมได้ทานที่ร้านลาวเดิมนะครับเป็นตึกเดียวกันครับแล้วก็เย็นนี้นะฮะผมได้อยากจะมาลองที่ร้านRiver Bar นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นร้านอาหารฝรั่งนะครับสบายดี สวัสดีครับ <laughs> สบายดี โอ้มุมนี้สวยมากๆเลยน่ารักมากๆเลย โอ้ ห้องนี้น่ารักเลยครับ คือเป็นห้อง นั่งทานข้าวนะแต่ขณะเดียวกันอ่ะ เห็นเชฟทำอาหารไปด้วยเลยอ่ะเหมือนว่าเรา ดูเชฟทำอาหารไปด้วยเลยนะแต่ขณะเดียวกันอ่ะเราสามารถที่นั่งทานข้าวได้ตรงนี้ได้เลยอ่ะ เออไม่เร็วนะ นี่คือความเก๋ของร้านนี้เลยนะ The River Bar นะ เรานั่งทานข้าวนะฮะนี่คือห้องนี้ห้องเดียวนะที่เรานั่งทานข้าวแต่ว่าจริงๆแล้วห้องอื่นไม่ใช่อย่างนั้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูเลยครับว่าห้องอื่นเป็นยังไง คุณเห็นห้องนี้ไหม เออผมว่าเป็นห้องสำหรับเพื่อนๆนะที่มากินข้าวกันแล้วก็มาเล่นพูลโต๊ะพูลกันอะมีความเป็นส่วนตัวนะครับ เขาจัดได้แบบว่าเออแปลกนะฮะแล้วก็เป็นสัดส่วนด้วย อันนี้อันหนึ่งบ้างก็ได้ โอ้น่าทานมากเลย นี่มาแล้วครับของคุณสปาเกตตี้คาโบนาร่าโอ้สวยงามมากมีไข่ลาวาด้วยนะ ต่างจากเมื่อกลางวันโดยสิ้นเชิงเลยครับ น่าทานมากเลยตอนนี้หิวมากๆขอบอกแล้วอาหารหอมมากๆเลยอะ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกินออกไปนอนออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี
ลองอันนี้นะ สปาเกตตี้ของคุณ
แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน
นี่เขาสั่งนะฮะแต่ผมอยากลองมากเลยเพราะมันหอมมากเนี่ยเลยอ่ะ
แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม
อยากกินหมดทุกอย่าง
รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเต
อร่อยจริงิเลย
ม ใจเธอยังอยู่กับฉันใจฉันก็ยังอยู่กับเธอเรา
โอ้ยเชฟ นี่ยกมาให้เลย สบายดี
อันนี้โบ
ยังรักกันอยู่เสมอ
สปากนาเพนเน่โบโลเนส
เพนเน่โบโลเนสอ๋อเส้นเพนเน่
ไทยลาว together
เจ้า
อาหารอร่อยมากๆจริงๆผมชอบอันนี้มากๆเลยอ่ะซุปแต่ผมยังไม่ได้ลองซุปเห็ดเลยนะแต่เจอชามแรก
โดยขอบใจ ต้องซิมต้องซิมทุกทุกจานเจ้า
ใช่ไหมเจอแค่ชามแรกนี่ผมหลงเสน่ห์เลยแล้วก็มาเป็นอันนี้นะแล้วก็ปลานี่แบบว่านุ่มมากๆเลย
วันเวลา
อร่อยจริงห้องนี้ผมชอบอ่ะเวลาผมนั่งทานข้าวไปด้วยแล้วเนี่ยผมเห็นเชฟกำลังทำ
ทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป
สดๆเลยนะ
ทำสดๆ
จะดี
<laughs> ใช่
เจ้า
หรือจะร้ายจะอย่างไร
ขอบใจหลายขอบคุณนะครับ
ใจละ
แต่จิตใจ
เมื่อกี้ที่เคาน์เตอร์นะเขาบอกว่าเขาทำเครื่องดื่มไว้ให้ผมนะเดี๋ยวผมจะลองลงไปดูนะฮะว่าเขาทำอะไรไว้ให้ แซ่บขนาดไหน นี่โอ้นี่เหรอ
สบายดี
โอ้สบายดีโอ้โหสวยมากเลย
นี่เป็นแอล เลย
ถ้าเราจะเริ่มดื่มเนี่ยเราต้องเริ่มดื่มเบอร์อ่อนที่สุดไปหาเบอร์เข้มที่สุดเบอร์ไหน
อ่อนที่สุดจะเป็นตัวนี้
ตัวนี้
ปอดเตอจะเป็น
สิงโปร์สลิง
ผสมน้ำผลไม้เลย
อ่าฮะแล้วก็มาตัวนี้
เลยตัวนี้จะออกหวานส้มนิด
เดาเลยนะเนี่ย อ่า แล้วผมก็คิดว่าตัวนี้แรงสุด
เลย ตัวนี้รสชาติจะออกเป็น หวานฝาดแล้วก็ส้มนิด
กำลังต้องการเลยทีเดียว ฮะเชฟลาวเดิมนะฮะมอบให้ผมนะฮะโอ้โหต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดี
เราเรียกว่าเส้นมะม่วงใช่ไหม
เสือหมอห้อมบ้านเขาเอิ้นเสือดำหมอ
เส้นอะไรนะ
เสือดำหมอ
เส้นนางบ่อ
หมายถึงแบบว่าอันหมอที่มันมีสีดำหั้นนะ คล้ายๆกันเพิ่นเอิ้นเสือดำหมอเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของแขวงสะหวันนะเขต
อ๋อ
บ้านสองคอนเป็นผ้าทอมือ
ดูซิอย่างเงี้ยจะไม่ให้คิดถึงสะหวันนะเขตได้ไง
จ้ายินดี
โอ้ยพอดีเลยอ่ะ
งามเลย หล่อเลย หล่อเลยใส่เลยหล่อเลย
<laughs> โอ้ยนะ
จ้า
ใจฉันต้องการจะมาหา
น่ารักมากๆเลยสปปลาว ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสะหวันนะเขต
เจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี